ย นี่ครับโอ้ยพริกขั่วหอมจั่งซี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าววันครับมื้อนี้มื้อนี้บ่าววันได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับเอาแบบนัวๆหอมๆราดแจ่วพริกขั่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะคักขนาดใส่ช่วงเที่ยงๆนี่ใส่กำลังพอกินเนาะครับเนาะอู้ยเออปลาดุกต้มน้ำปลาร้าขาดบ่ได้นี่พริกขั่วครับ พริกขั่วนี่ต้องมาอู้ย นี่ครับโอ้ยพริกขั่วหอมๆจั่งซี้ครับ คักๆโลดอู้ อู้เว้าหลายคอแห้งมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ป๊าด ราดแจ่วพริกขั่วนี่ครับ โอ้โห ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มา อื้อหือ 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 ฟินขนาด โอ้ ซดน้ำใส่โกโก้คักขนาด อืม ใส่งามพอได้กิน คุยแก้วเล็กก็ได้เด้นะ โอ้ย บ่เข้าปานใดเราก็จับ นี่ราดโอ้โห แซ่บๆครับมา อื้อหือ เนื้อแน่นดีขนาด อื้อหือ พริกขั่วใส่น้ำซุปมันนี่หอมดีขนาดเนาะเนี่ยมันเข้ากันครับ เบิ่งแล้วก็จัดครับสิได้แซ่บๆ อื้อหือจับหลูดรวดตัวสมีเนาะ มันละมักคักนี่ โอ้ย อื้อหือ พี่น้องขอมา จัดให้แล้วเด้อครับ อืม แจ่วนี่ก็แซ่บครับ ผักเอามาประดับซื่อๆดอก ตัวสุดท้าย ตัวนี้ขอแบบเน้นๆดู เอาใส่น้ำจักหน่อย นี่อื้อหือคักๆมา อื้อหือ โอ้ เดี๋ยวตะไลถ้วยครับพี่น้องอืม แซ่บเอา พี่น้องเมื่อเราก็จัดครับปลาดุกต้มน้ำปลาร้าราดแจ่วพริกขั่วหอมคุยแก้วพริกขั่วอีกราดแจ่วพริกขั่วอีกคักๆหล่นเนาะ ฝากจังหน่อยนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้วันก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ